สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับภูผารีวิวนะครับผม L5018SP นะครับ นี่ลูกค้านะผมก็เดินทางนะครับผมมาจากอำเภอภูเขียวนะครับ ก็ได้คุยรายละเอียดนะครับผมโปรโมชั่นเดือนสงกรานต์แล้วนะครับ ก็ลูกค้านะผมก็ถูกใจนะครับ โปรเดือนนี้ก็ดาวน์รับรถเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับนี่ลูกค้ามาดูเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเลือกรถกันนะครับผมว่าจะชอบคันไหนเนาะ นะครับ มือหนึ่งก็มีลำดับเลขรถให้นะครับ ดาวน์ 5,000 นะครับผมงวดย่อยเดือนละ 2,000 2,000 นะครับ พอถึงรอบปีก็จ่ายอยู่ที่ 140,000 บาทนะครับ ที่สำคัญนะครับผมลูกค้านะครับผม ทำนะครับผมไร่อ้อยเยอะเลยนะครับ ก็ได้โปรส่วนลดจากชาวไร่อ้อยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าทำการเกษตรแบบไหนนะครับ ก็แจ้งภูผาได้นะครับ ก็จะมีส่วนลดเพิ่มเติมให้ นะครับเอกสารก็ใช้บัตรกับทะเบียนบ้าน คนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับ ที่คูโบต้าบ้านดุงเรานะครับ ผมสต็อกพร้อมนะครับ เห็นไหมครับรถเยอะเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศแล้วก็รีวิวไปในตัวนะครับ บัตรประชาชนคนซื้อคนค้ำพร้อมทะเบียนบ้านนะครับ ผู้ซื้ออายุให้เต็มที่เลยไม่เกิน 70 ปี ส่วนผู้ค้ำนะครับผมไม่เกิน 60 ปี อยู่คนละบ้านเลขที่ นะครับ อายุนะครับผม ไม่เกิน 60 ปีนะครับ สำหรับคนค้ำนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวภูผาก็จะพาลูกค้านะครับผมเลือกดูรถนะครับผมว่าชอบคันไหนแล้วก็ติดป้ายจองเดี๋ยวจะนะครับผม นะครับ ถ่ายรูปแล้วก็อัดวิดีโอให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ลูกค้านะครับผมก็ นะครับเซ็นสัญญาแล้วก็เลือกคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อภูผามาได้นะครับ ที่เบอร์ 061 นะครับ 0180354 เซลล์ภูผานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย